สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของคุณแม่หลังคลอดค่ะ เป็นเรื่องที่เรียกว่า ความรอบรู้ด้านสุขภาพของมารดาค่ะ เราจะดูข้อมูลจากงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะคะ ของทีมอาจารย์จากคณะพยาบาลศาสตร์มหิดล มีคุณอลิตาแสงดาง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวรรณาพาหุวัฒนกร แล้วก็รองศาสตราจารย์ดรเปียนันท์ลืมเรืองรองค่ะ ท่านศึกษาปัจจัยที่มันส่งผลต่อความรอบรู้ด้านสุขภาพของคุณแม่ในช่วง6 สัปดาห์แรกหลังคลอดเลย มาดูกันค่ะว่างานวิจัยนี้บอกอะไรเราบ้าง
ครับผมก่อนอื่นเลยคำว่าความรอบรู้ด้านสุขภาพของมารดาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องอ่านออกเขียนได้นะครับ แต่มันคือทักษะเลยนะ ในการเข้าถึงข้อมูลสุขภาพทำความเข้าใจ ประเมินได้ว่าเชื่อถือได้ไหม แล้วก็เอาไปใช้ตัดสินใจจริง ๆ ได้ ซึ่งสำคัญมากครับ เพราะมันส่งผลต่อสุขภาพทั้งแม่ทั้งลูกเลย แล้วก็ยังไปเกี่ยวกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ SDGs ด้วยนะครับ ข้อ 2 เรื่องขจัดความหิวโหย อันนี้ก็เกี่ยวกับการเลี้ยงลูก การให้นม แล้วก็ข้อ 3 สุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีครับ
อ๋อ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าเป็นทักษะที่ซับซ้อนแล้วก็สำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วงานวิจัยของทีมอาจารย์มหิดลชิ้นนี้ ท่านเน้นดูปัจจัยอะไรเป็นพิเศษคะ
ครับ ทีมวิจัยเขาดูปัจจัยอยู่ 5 อย่างครับ คืออายุ ระดับการศึกษา รายได้ครอบครัว การสนับสนุนทางสังคม แล้วก็เรื่องการใช้สื่อ เขาอยากรู้ว่าปัจจัยพวกนี้เนี่ยมันทำนายความรอบรู้ด้านสุขภาพของคุณแม่หลังคลอดได้แค่ไหน วิธีเก็บข้อมูลก็คือไปคุยกับคุณแม่หลังคลอดครบกำหนด 112 คนที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัย 2 แห่งในภาคกลาง ใช้แบบสอบถามตอนยังอยู่โรงพยาบาล แล้วก็มีการติดตามผลออนไลน์อีกทีตอนครบ 6 สัปดาห์หลังคลอดครับ
โอเคค่ะ พอเห็นภาพวิธีการศึกษาแล้ว แล้วผลเป็นยังไงบ้างคะ มีอะไรที่แบบว่าโหน่าสนใจเป็นพิเศษบ้างคะ
ผลก็น่าสนใจมากครับ คือถ้าดูรวมๆทั้ง 5 ปัจจัยเนี่ย มันช่วยกันอธิบายความรอบรู้ด้านสุขภาพได้ประมาณเกือบเกือบ1ใน 3 ประมาณ 32.9%ซึ่งก็ถือว่ามีนัยสำคัญนะครับ
อืม ค่ะ เกือบ1 ใน 3
ใช่ครับ แต่พอเจาะลงไปดูทีละตัวเนี่ย พบว่ามีแค่ 2 ปัจจัยครับที่ส่งผลชัดเจนจริง ๆ แบบมีนัยสำคัญทางสถิติ ปัจจัยแรกเลยนะครับ และสำคัญที่สุดด้วย คือการสนับสนุนทางสังคม หรือ social support ครับผม
โห จริงเหรอคะ การสนับสนุนจากคนรอบข้างเนี่ยนะคะสำคัญที่สุดเลยเหรอคะ หมายถึงว่าการมีครอบครัว มีเพื่อน มีคนคอยให้กำลังใจ ให้ข้อมูลช่วยเหลือต่างๆ นี่มันมีผลมากกว่าเรื่องอื่นเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับ คือการสนับสนุนที่ว่าเนี่ยมันรวมหมดเลย ทั้งเรื่องอารมณ์ ความรู้สึก การให้ข้อมูลที่ถูกต้อง การช่วยเหลือเรื่องข้าวของเครื่องใช้ หรือแม้แต่ช่วยประเมินสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งผลอันนี้มันก็สอดคล้องกับข้อมูลที่ว่า คุณแม่ส่วนใหญ่ในกลุ่มตัวอย่างนี้ เขาอาจจะอยู่กับครอบครัวขยายหรืออยู่กับสามี แล้วก็มักจะได้รับคำแนะนำต่างๆ ตั้งแต่ตอนฝากครรภ์แล้วก็หลังคลอดอยู่แล้ว พอมีคนคอยช่วย มีเครือข่ายที่ดีเนี่ย มันก็เลยส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพได้ดีมากครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ
ก็มีอีกปัจจัยครับที่สำคัญเหมือนกันคือ รายได้ครอบครัวพบว่าคุณแม่ที่ครอบครัวมีรายได้สูงกว่าประมาณ 45,000 บาทต่อเดือน มีแนวโน้มจะมีความรอบรู้ด้านสุขภาพ สูงกว่ากลุ่มที่รายได้น้อยกว่าครับ
อือันนี้ก็น่าสนใจค่ะ พอจะอธิบายได้ไหมคะว่าทำไม
ครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ากลุ่มที่มีรายได้สูงกว่า ก็อาจจะเข้าถึงทรัพยากรต่างๆ ได้ดีกว่า เข้าถึงบริการสุขภาพหรือแหล่งข้อมูลที่ดีๆ ได้ง่ายกว่ากลุ่มรายได้น้อยครับ
เข้าใจค่ะ แล้วปัจจัยอื่นๆล่ะคะ ที่เราอาจจะคิดว่าน่าจะเกี่ยวมากๆ อย่างอายุหรือว่าระดับการศึกษา ผลออกมาเป็นยังไงคะ
อันนี้น่าสนใจเลยครับ เพราะว่าในงานวิจัยนี้เนี่ยไม่พบว่าอายุกับระดับการศึกษา มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับความรอบรู้ด้านสุขภาพ
อ้าวเหรอคะ
ครับ อาจจะเป็นเพราะว่ากลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่อายุเขาค่อนข้างใกล้เคียงกันครับ เฉลี่ยก็ประมาณ 31 ปี แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือ คุณแม่ทุกคนในการศึกษานี้เนี่ยเขาได้รับข้อมูลสุขภาพที่ค่อนข้างครบถ้วน เป็นมาตรฐานจากคุณหมอพยาบาลโดยตรงอยู่แล้ว การที่โรงพยาบาลให้ข้อมูลที่ดี ตรงนี้ก็อาจจะมาช่วยลดช่องว่างที่เกิดจากระดับการศึกษาที่ต่างกันได้ครับผม
อ๋อ เป็นไปได้ค่ะ
ส่วนเรื่องการใช้สื่อหรือ Media Use นี่ก็มีประเด็นน่าสนใจนิดหน่อยครับ คือถึงแม้ว่าคุณแม่ส่วนใหญ่เลยนะ ในการศึกษาเนี่ย 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ 98%บอกว่าใช้สื่อออนไลน์หาข้อมูลสุขภาพ ทั้งจากอินเทอร์เน็ต โซเชียลมีเดียต่างๆ แต่ผลวิเคราะห์เนี่ยกลับไม่พบว่าการใช้สื่อเป็นปัจจัยที่ทำนายความรอบรู้ด้านสุขภาพได้อย่างมีนัยสำคัญครับ
โห อันนี้น่าคิดมากเลยค่ะ คือใช้กันเยอะมาก แต่กลับไม่ส่งผลโดยตรงต่อความรอบรู้เหรอคะ มันอาจจะบอกอะไรเราได้บ้างคะ เกี่ยวกับคุณภาพข้อมูลในเน็ต หรือว่าจริง ๆ แล้วคุณแม่ยังอาจจะขาดทักษะในการกลั่นกรองข้อมูล หรือเอาไปใช้จริง ๆ หรือเปล่าคะ
เป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลยครับ แล้วมันก็ยิ่งตอกย้ำนะครับว่า แม้เราจะอยู่ในยุคดิจิตอลที่ข้อมูลมันหาง่ายมากๆ แค่ปลายนิ้วเนี่ย แต่การสื่อสารการพูดคุยการปรึกษาโดยตรงกับบุคลากรทางการแพทย์ อย่างคุณหมอพยาบาลเนี่ยยังไงก็ยังสำคัญมากๆ การได้เจอหน้ากันคุยกัน face to face มันยังให้คุณค่าบางอย่างที่สื่อดิจิตอลอาจจะทดแทนไม่ได้ครับ โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพที่มันละเอียดอ่อน แล้วก็ต้องการความเข้าใจที่ถูกต้องจริง ๆ
อืม ชัดเจนเลยค่ะ งั้นถ้าให้สรุปสั้นๆ จากการเจาะลึกงานวิจัยชิ้นนี้ ปัจจัยสำคัญจริง ๆ ที่ส่งผลต่อความรอบรู้ด้านสุขภาพของคุณแม่หลังคลอดในบริบทที่เราศึกษากันนี้ ก็คือการสนับสนุนจากคนรอบข้าง กับสถานะทางเศรษฐกิจของครอบครัวเป็นหลักเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ซึ่งก็นำไปสู่ข้อเสนอแนะที่สำคัญเลยครับว่า บุคลากรสาธารณสุขเนี่ยควรจะเน้นส่งเสริมให้ครอบครัว หรือคนใกล้ชิดเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม ช่วยคุณแม่ในการเข้าถึงข้อมูล เข้าใจ และก็ใช้ข้อมูลสุขภาพอย่างจริงจัง แล้วก็อาจจะต้องมีนโยบายที่ช่วยสนับสนุนด้านเศรษฐกิจด้วยสำหรับครอบครัวที่อาจจะมีรายได้น้อย รวมถึงการสร้างเครือข่ายทางสังคมในชุมชนให้เข้มแข็งขึ้น เพื่อเป็นอีกแรงที่ช่วยคุณแม่หลังคลอดได้ครับ
เป็นข้อเสนอแนะที่ดีมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้มีประเด็นอะไรทิ้งท้ายให้เราหรือท่านผู้ฟังได้เก็บไปคิดต่อไหมคะ
มีคำถามหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจนะครับ คือในเมื่อเราเห็นแล้วว่าการคุยกันโดยตรงกับหมอพยาบาลเนี่ย มันยังสำคัญมากๆ แม้ว่าเราจะใช้สื่อดิจิทัลกันเยอะแยะคำถามคือ แล้วเราจะออกแบบการผสมผสานเทคโนโลยี เข้ากับการให้ความรู้ด้านสุขภาพมารดายังไง ให้มันดีที่สุด ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด โดยเฉพาะกับกลุ่มคุณแม่ที่อาจจะเปราะบาง ขาดคนสนับสนุน หรือมีข้อจำกัดทางเศรษฐกิจ เราจะทำยังไงให้เทคโนโลยีมันเข้ามาเสริมพลัง เข้ามาช่วยให้ดูแลสุขภาพได้ดีขึ้น โดยที่ไม่ไปลดทอนหรือไปแทนที่การปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนที่มันยังจำเป็นมากๆอยู่ อันนี้เป็นโจทย์ท้าทายที่เราคงต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปครับผม
เป็นคำถามที่น่าสนใจและสำคัญมากจริง ๆ ค่ะ ต้องขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้นะคะ